สวัสดีครับพบกับผม ZalaZarrGamer แล้วตอนนี้เราก็อยู่กันในเกม Pumpkin Panic ครับผมเกมนี้ก็น่าจะเป็นเกมแนวใสๆปลูกผักนะเห็นเขาว่าเป็นเกมปลูกผัก ซึ่งเราจะรับบทบาทเป็นเหมือนชาวสวนคนหนึ่งที่มีฟาร์มอยู่กลางป่าในพื้นที่เล็กๆนะก็ทำการปลูกผักก็ได้ตกปลาก็ได้พอจะอ่านมานะว่าเห็นมีให้ทำอะไรเล็กๆน้อยๆพวกนี้สนุกๆแต่มันมีสิ่งแปลกๆเกิดขึ้นอยู่ในฟาร์มนี้ด้วยระหว่างที่เราทำการปลูกผัก ก็ไม่รู้ว่ามันคืออะไรเหมือนกันนะเราจะมาลองเล่นกันมา option มีอะไรปะ option ก็ไม่มีอะไรนะโอเคอยู่ประมาณนี้มาเรามาเล่นกันเลย Let's play game เฮ้ยทำไมคุณยังอยู่บนเตียงล่ะคุณควรจะตื่นขึ้นมาทำงานที่ฟาร์มได้แล้วนะตื่นขึ้นมาเลยเข้า อะไรของเขา เราต้องมาพูดกับอีกาเลยเนี่ย <laughs> ในที่สุดมันไม่มีเวลาแล้วเราต้องมาเริ่มทำฟาร์มกันเถอะคืออะไรอะ หยิบเมล็ดเหล่านี้เหรอ เมล็ดพวกไหนอะอันนี้อ๋อ นี่คือเรามีอีกาเป็นเพื่อนใช่ไหมเนี่ย หยิบอะไรอ๋อกดตัว F โอเค แล้วคืออะไรอันนี้ อ๋อนี่เอาเงินตรงนี้อ๋อมี shortcut ข้างล่างคือ shortcut คืออะไรกระเป๋าและอันนี้คืออะไรวะเนี่ย ไม่รู้เปลี่ยนเตียง อ๋อมีเปลี่ยนสีด้วยเปลี่ยนสีเสื้อ เหรออ๋อน่าจะเป็นสีมากกว่านะยังไม่มีอะไร แล้วอะไรอีก อ๋อกด shift วิ่ง อ๋อมี stamina เหรอข้างล่างคือ stamina อ๋อโอเค เราออกมาทำอะไรแหละ เราทำอะไรได้อันนี้คืออะไร รีไซเคิล ไม่รู้คือทำอะไร นะ อันนี้คือกดอะไรอ่ะ ทีนี้คุณสามารถปลูกเมล็ดพันธุ์ในพื้นที่ได้โดยกด F แล้วก็รดน้ำเหรอ อ๋ออย่างนี้ อ๋ออย่างนี้คือปลูกโอเคแล้วรดน้ำอ่ะเดี๋ยวนะเมื่อกี้อธิบายมาดิ ถ้าต้องการที่จะเติมน้ำมีบ่อน้ำอยู่ด้านล่างเหรอกดตัว F ค้างไว้ ตรงนี้อ่ะแต่ไม่ได้จะเติมนี่ ถ้าคุณต้องการที่จะอัปเกรดเครื่องมือ มีการซื้อของใหม่ๆได้ที่บนโต๊ะแต่หรือว่ากูยังรดน้ำไม่เป็นเลยกดตัวอะไร กดตัวอะไรรดน้ำก่อนเมื่อกี้อ่านไม่ทัน คุณสามารถใช้ตะเกียง ได้แต่ต้องใช้หลังอย่างระมัดระวังตะเกียงใช้ยังไงแต่รดน้ำต้นไม้รดยังไงก่อน กดตัว R เพื่อเปิดตะเกียง อ๋อ กด spacebar หาไปสิไอ้บ้า อ่ะ กด นี้ค้างเติมน้ำ แล้วไงอ่ะ อ๋อ พอมันเริ่มโตก็ อย่างเงี้ยเหรอ แล้วก็วนมาเติมน้ำอะไรอย่างงี้ แล้วก็รอต้นไม้โตอีกทีนึง ใช่ไหม ลดอีกที ใช่ไหม อย่างงี้ รอต้นไม้โต ต้นไม้มันก็โตไวเหมือนกันนะ อะไรอ่ะ เสียงอะไรนะ คุณไปซ่อนเหรอ ไปซ่อนที่ไหนอ่ะ กด คลิปวิ่ง แล้วไปซ่อน ตู้เสื้อผ้า ไอ้ตู้เสื้อผ้ามันเปลี่ยนไอ้นี่ แล้วซ่อนอะไร อุ้ย ตัวอะไรวะน่ะ แล้วยังไงอ่ะ คือยังไงอ่ะ <laughs> หลบยังไงก่อนเดียว แล้วเราจะรู้ได้ไงไปหรือไม่ไปอ่ะ อันนี้คือไปแล้วมั้ง ใช่ไหม ไปแล้วนะ อ่ะ ไปแล้วนะ อ๋อ ไปแล้ว อันนี้คือไปใช่ไหม อันนี้คือเก็บได้ยังอ่ะ อ๋อ โอเค ส่วนใหญ่เน้น อ๋อ ขายของ ซื้อของ โอเค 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 แล้วเนี้ย เก็บได้ป่ะ อ๋อ เก็บได้ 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 มา เอาใหม่ ใหม่ ใหม่ ปลูกใหม่ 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 ถ้าเล่นด้วยจอยนี่จะน่าจะคล่องกว่านะ โอเค มา กรอกน้ำ อันนี้ก็คือปลูกไปเรื่อยๆอย่างนี้เหรอ แล้วต้องทำยังไงต่อ <laughs> เราต้องมานั่งทำฟาร์มโดยที่ต้องหนีสัตว์ประหลาดอย่างนี้นะ ไม่โอเคนะ <laughs> ไม่ค่อยจะสบายเท่าไหร่นะอย่างเงี้ย เต็มแล้ว มา ต่อ โอเค แล้วยังไง รอต้นไม้โต เราก็ เก็บขึ้นมา แล้วอันนี้เราทำได้แค่ตรงนี้เหรอ อ๋อ พอเรามาปลูกแล้วเราก็อย่างนี้ได้ โอเค ได้ไงอ่ะ ก็ปลูกได้แค่อยู่ตรงนี้เหรอ มีเงินอยู่ที่2 บาททำอะไรได้บ้างวะ ปลูกก็คงได้แค่ปลูกต้นไม้อยู่ตรงนี้มั้ง ทำสวนทำไร่ หลอดหนึ่งหนึ่งแปลงพอดี เติมน้ำหน่อย คือถ้าได้ยินเสียงเมื่อกี้นี้คือต้องไปหลบที่บ้านอะไรอย่างเงี้ยเหรอ อีกาเพื่อนรักมันบอกไว้ แล้วให้เราทำยังไงก็ไม่รู้เนี่ย แล้วเราวิ่งไปไหนได้มั่งเลยปะ เติม เติม เติมไป เติมไป เติม โอเค อุ้ยน้ำหมดอ่ะ เดี๋ยว น้ำหมดเกลี้ยงเลย งั้นเราอัพอะไรได้มั่ง ดูเหมือนจะเป็นเกมทำฟาร์มชิวๆนะ <laughs> ไม่ได้นอนชิวๆอยู่ตื่นขึ้นมาก็ต้องมาทั้งรดน้ำต้นไม้ ต้นอะไรก็ไม่รู้ รอมันโตโตแล้วเก็บได้ เรามีเงินอยู่เท่าไหร่เนี่ย มันก็84 บาทเฮ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้วเสียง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  วิ่งหลบ ไม่รู้ทำอะไรได้ ไหนอะ ทำอะไรได้มั่ง อันนี้กุญแจอะไรอะ กุญแจสีแดง ปลดล็อกพื้นที่ใหม่ เหมือนกันมันจะปลดล็อกพื้นที่ใหม่ลองซื้อมาอ๋อ กระหล่ำสีม่วงได้เป็นกระหล่ำสีม่วงเหรอ อย่างนี้เราก็ไปปลูกได้ใช่ไหม เต็มแล้วแล้วอันนี้คืออะไรอัปเกรดบ่อน้ำ เติมน้ำได้เร็วขึ้นวิ่งได้เร็วขึ้นอะไรอะ แล้วก็ อัปเกรดเพิ่มมูลค่าผลผลิตเราเหรออะไรอย่างนี้เหรอ แล้วอันนี้ เติมน้ำได้เยอะมากขึ้น เอาอันนี้ แล้วอันนี้ด้วย เอา อันนี้ วิ่งเร็วนิดนึง น่าจะได้แหละ ไป ไอตัวนั้นไปแล้วนะ อันไหนมาถึงอันไหนอันนี้เหรอใช่ป่ะ เห็นพอดี เปิดมา ทำได้แล้วทีนี้เราก็ปลูกเลย แล้วก็น้ำหมด เจซี่น้ำหมด ปลูกนี้ไปด้วย ไป เติมน้ำ นี่เราเติมน้ำอย่างนี้เราไปรดน้ำตัวไก่ก่อนดีกว่า จะดีกว่าไหม ไม่รู้เหมือนกัน แล้วทำไมเอาตะเกียงไว้ทำอะไรอ่ะ อีกหลอดหนึ่งมันคืออะไร ยังไม่เข้าใจ อันนี้กระหล่ำม่วงเรา รดน้ำ อันนี้ด้วยรดน้ำ ลดเข้าไปลดเข้าไปลด เฮ้ยทำไมมันเริ่มมืดวะ อย่างเหตุผลนี้ใช่ไหมที่ต้องใช้ตะเกียงอ่ะ เพราะมันเริ่มมืด มาลดเขาบอกว่าไอ้พวกนี้ มูลค่ามัน มืดจังวะ <laughs> มันมืดจังวะ อุ้ยน้ำหมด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  น้ำหมดเจสซี่ กอกน้ำหน่อยกอกน้ำหน่อย อะไรอ่ะ เชี่ยตัวอะไรวะ เดี๋ยวมันไม่ทำอะไรใช่ไหมมันไม่ทำอะไรใช่ไหม โผล่มาให้ตกใจเล่นๆใช่ไหม มันโผล่มาให้ตกใจเล่นๆนะ รดน้ำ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  รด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 เดี๋ยว เติมนี้หน่อยเติมนี้หน่อย นะความมืด ความมืดในเกมมันไม่มีอะไรหรอกเติมปลูกฟาร์มทำฟาร์มอันนี้ไม่ใช่อันนี้ เสียงอะไรวะ รดน้ำต้นไม้กลางคืนนะ มึงจะ คิดไงวะรดน้ำต้นไม้กลางคืน รดเพื่อให้ได้ตังค์ นี่คือเลี้ยงให้ได้ตังค์อย่างเดียวเลยนะไม่มีอะไรเลย สงสัยเราต้องอัปเกรดไอตัวรดน้ำเลยน้ำมันเติมช้าด้วยอะ เติมช้าเหลือเกิน รอสว่างค่อยมาปลูกได้ไหม อันนี้โตยัง เฮ้ยโตแล้วเว้ย มา เฮ้ยเสียงอะไรวะ อะไรอ่ะ มันคงอันนี้อะไรวะ Follow my song ตามเสียงของฉัน ตามเสียง ตามเสียง เฮ้ยเหี้ย อะไรอะ อะไรวะ ฮะ อะไรวะ <laughs> เฮ้ยเสียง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  เร็ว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  เหนื่อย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  อะไรวะ เดี๋ยวโคตรงงเลยเอาแล้ว อุ้ย เชี่ย แล้วอ๋อไอ้นี่คือตะเกียงอะ ใช่ป่ะ เนี่ยนี่อะไรอะนี่ไง oil refill อ๋อนี่ไง เอาไว้ เป็นน้ำมันอะเอาไว้เติมใช่ป่ะลองซื้อดู จริงด้วย เอาแค่นี้พอ เดี๋ยวนะ อัปเกรดถังน้ำ แล้วเอาอัน เผื่อจะได้ผลผลิตที่ดีขึ้น เฮ้ยแล้วเสียงมาอีกแล้วอะ ต้องไปหาเสียงมันปะ วิ่งตามหาเสียงมันอะ เพลง Top of the World อะ ต้องการลูกโป่ง เหรอ อย่างเงี้ยเหรอ แล้วมึงให้กูถือทำไมวะ <laughs> ทำไมกูถือทำไมวะ <laughs> ไม่เข้าใจเลยอันนี้อะไรเหรียญ ไอ้ที่พื้นมันเก็บได้มันเอาไปทำอะไรได้ มันเอาไปทำอะไรได้ก็ไม่รู้ ไปไปไปปลูกกันต่อ ปลูกต่อปลูกต่อปลูกต่อ อ๋อ ไอ้หลอดนั้นคือน้ำมันตะเกียงโอเค มา ไหนเติมดูสิ โอเคเต็ม สิงตัวเลยวะ ปลูกเข้าไปปลูกเข้าไปปลูกเข้าไปปลูกไป ไม่ใช่ปลูกไปรดน้ำไปรดน้ำไป สว่างแล้วสบายใจ สว่างแล้วก็สบายใจได้ รดน้ำต้นไม้รดไปรดไป วิ่งวิ่งแป๊บๆเหนื่อย เติมน้ำดีว่ะ เอาเงินไปทำอะไรดีอะ แล้วมันต้องเอาเงินไปซื้ออะไรหรือว่าเราต้องเล่นแบบอัปเกรดไปเรื่อยๆอะไรอย่างงี้ใช่ไหม ปลูกเป็น Harvest Moon เลยมีเงินอยู่50 บาท ซื้ออะไรได้มั่งอะเราซื้ออีกอันดีกว่าเราซื้อ อันเนี้ย มันปลูกได้ทีละ5เหรอ ปลูกได้ทีละ5เอาอันนี้ด้วยเติมไวเติมไวเอาวิ่งไวนิดนึง วิ่งไวโอเค มาปลูกได้ทีละ5ทีละ5แล้วเราปลูกทีละ5นี่เราซื้อเพิ่มได้ปะ เนี่ยซื้อตอนเนี้ยได้ไหม น่าจะได้มั้งเอาเลยกวางน้อย กวางเหี้ยเลยวะเนี่ยเดี๋ยวเหี้ยเอ้ยกวางอะไรวะเฮ้ย เหี้ยอะไร อะไรวะ ก็มันเป็นกวางอ่ะ ชิบหาย เหมือนเดิมเลย ตูไปที่นอนเดี๋ยวตื่นได้แล้วมา เก็บเมล็ดพันธุ์ อ๋อถึงไม่มีตังค์แล้วก็อะไรวะ กวางคือปีศาจชิบหาย ไหนปลูกอีกรอบดิ โอเค มา จ้ะรู้แล้วจ้ะ เอาไม่ใช่ กว่าจะมาบอกกว่าจะรู้ตอนแรกงงตั้งนานว่ากดอะไรวะ <laughs> ไป รอโตรอโตรอโตเร็ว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  ทำไมมันช้าอย่างนี้ทีนี้ละช้าจริง รู้แล้ว มีกาเป็นเพื่อน เจอถ้าเจอกวางเข้าใกล้ไม่ได้ มา เก็บมาเก็บมา ปลูกอีกปลูกไปเรื่อย ปลูกมันจนกว่าจะรวย ลดน้ำหมด เจสี่น้ำหมดอีกแล้ว เติมน้ำหน่อย โอเค จ้ากา ลดน้ำลดน้ำลดน้ำ เติมน้ำหน่อย โอเคเต็มแล้ว ลด ถ้าเล่นด้วยจอยน่าจะง่ายกว่า <laughs> เราใช้คีย์บอร์ดไปก่อน ไปว่ากันเรื่องจอย มานี่เก็บเก็บเก็บ แล้ว เรา ซื้ออะไรได้มั่งเงิน27 บาทรู้สึกว่ากระหล่ำมันมีราคาดีกว่านะขอดูหน่อยสิ ใช่ไหมมันต้องปลดล็อกอันนี้ก่อนแล้วกระหล่ำก็อันละ10อันละ2 บาท เต็มโอเคไป บุกกระหล่ำ บุกได้ไหม คืออันนี้ และอันเนี้ย อันนี้ไม่เหมือนกันอ๋อกุญแจต่างสีกุญแจมันไม่เหมือนกัน กุญแจมันต่างสีกัน โอเค เข้าใจ ก็เล่นไม่ค่อยยากเท่าไหร่นี่ แล้วก็เกมปลูกผักกันนะชิวๆเอาน้ำหมด เติมน้ำหน่อย โตแล้วโตไม่เคยทันเขาเลย เฮ้ยเสียงมาอีกแล้ว มีเสียงต้องวิ่งหนีเข้าบ้านมีเสียงต้องวิ่งหนีเข้าบ้านหลบหลบหลบ กดชิปวิ่งวิ่งหนีไม่เคยจะทันเลย แล้วยังไงต้องรอ ให้มันไปอะไรอย่างงี้เหรอ ดูดิ มันวิ่งไปวิ่งมา ไปยัง เฮ้ยยังอยู่ยังอยู่ยังอยู่ มันยังอยู่อ่ะ ไปแล้วแหละ ไปแล้วนะ อันนี้คือไปแล้วนะ ไปแล้ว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  เสียงไวโอลินเมื่อกี้คือไป โอเค เดี๋ยวเติมน้ำหน่อย นี่ยังไม่ได้ปลูกกระหล่ำม่วงเลย เติมเข้าไป มานี่เก็บโอเค ยังวิ่งไม่ได้เอาปลูกกระหล่ำม่วงหน่อย โอเค แล้วก็รดน้ำ ต้องอัปเกรดอันนี้หน่อยละถังน้ำกับไอ้บ่อน้ำอ่ะ เพราะบ่อน้ำมันเติมน้ำโคตรช้าเลย เดี๋ยว ชุดนี้น่าจะได้แล้วแหละ โอเค มา มา เติมเข้าไป น่าจะได้ตังค์เฮ้ยโตแล้วโตแล้วเก็บก่อนเก็บก่อนเก็บก่อน มา เติมน้ำอีกรอบหนึ่งลดกระหล่ำ มีเงินอยู่50อัพอะไรได้มั่งไปดูหน่อย ไหนเจ้ากระหล่ำ ลดอีก ยังไม่โต ไปดูซิซื้ออะไรได้มั่ง ซื้อเมล็ดกระหล่ำมาปลูกดีกว่า อันนี้ ไง เอาเต็มเต็มบ่อน้ำไว้ทีหนึ่งโอเคเต็มเลยทีนี้ โตยัง ยัง อ่ะ โอเค เติมน้ำ เติมน้ำเข้ามาให้มันเยอะๆเต็มๆ โอเค รดน้ำ หัวมันใหญ่แล้วอะ เก็บ อุ้ยหัวละ10เลยเหรอดีว่ะ เดี๋ยว ซื้อก่อนซื้อเพิ่มซื้อเพิ่มซื้อเพิ่ม หัวละ10เลย แต่มันได้ปลูกซื้อได้ทีละ5ไง เอาบ่อน้ำเพิ่มอีกหน่อยแล้วกัน น่าจะดีกว่า เดี๋ยวปลูกมันก่อน มา มานี่โอเค ไป เติมน้ำในบ่อน้ำหน่อย จะมีคนวางยาพิษในบ่อน้ำไหมไม่น่าจะมีหรอก <laughs> มา เติมเข้าไปชิวๆเติมโคตรช้า เติมไวกว่านี้ไม่ได้ไง นี่ลดไป ก็ยังไม่รู้ว่าเราจะทำไปเพื่ออะไรตอนนี้ <laughs> เราจะปลูกเราจะทำไปเพื่ออะไรตอนนี้ยังไม่เข้าใจอยู่ แต่รู้แค่ว่าถูกปลูกขึ้นมาให้มาทำงานแล้วอะโดยอีกา ไม่ว่าจะเป็นเกมแบบปลูกผักน่ารักน่ารักอะไรซะอีกดันมีปีศาจซะงั้น เสียงไวก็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  อ๋อ stamina หมด stamina หมด แล้วยังไงอะ ยังไงโผล่มาไหม มองไม่เห็นเรา แล้วมันจะไปตอนไหนอะ ซื้ออะไรได้มั่งซื้อเพิ่ม โอเค มันไปแล้วเหรอ ไปแล้วแหละ เอ้าเฮ้ยมันไม่เห็นมันไม่เห็นมันไม่เห็น มันไม่เห็นมันไม่เห็น มันไม่เห็นเชี่ยคนลุก <laughs> คนลุกเฉยเลย อะไรวะทำไมคนลุก มันไม่เห็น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  มันไม่เห็นจริงๆนะเนี่ย เกือบแล้วไงเกือบแล้วไง ก็นึกว่ามันไปแล้ว มันยังอยู่อีกเติมน้ำช้าว่ะ ต้องอัปเกรดบ่อน้ำอีกแล้วอ่ะเติมน้ำโคตรช้าเลย มาดูดิ โอ้ยเติมช้า มันจะเริ่มมืดแล้วว่ะ โอเค เก็บ โอเค เดี๋ยวอันนี้โตแล้ว ปลูกเดี๋ยวไปเอากระหล่ำมาปลูกเพิ่ม เปิดตะเกียงหน่อย โอเค โตแล้วโตแล้วมันโตแล้วป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กกันแล้วอะไรวะ โอเคเหมือนเดิม เหมือนเดิมเหมือนเดิมเหมือนเดิม โอเค รู้สึกบ่อน้ำนี่มีของจำเป็นจริงๆ เลย ต้องมาปลูกตอนคืนด้วยวะ ปลูกกลางวันไม่ได้ไง กลางวันอย่างเดียวอ่ะ มาเติมน้ำหน่อย ไม่น่าจะมีตัวอะไร แล้วทำไมต้องไปเอาลูกโป่งจากตัวตลกด้วยวะ ถ้าไม่เอาจะเป็นอะไรไหมอะ เสียงจูออนน่ะ เสียงจูออนนะเมื่อกี้ โคตรใช่อ่ะ ไปเอากระหล่ำมาปลูกเพิ่มหน่อย โอเคมันได้ทีละ5อยู่ได้มันก็ขอแบกเพิ่มมากกว่านี้ไม่ได้ไงวะ เอามา เนี่ยเสียงมาแล้ว แล้วเป็นเพลง Top on the World ด้วยนะ ของ Carpenter อ่ะ ไม่โดนลิขสิทธิ์นะ อยู่ที่เดิมป่าวะ แล้วถ้าเราไม่เอาอ่ะ ทำไมต้องไปตามเสียงมันเพื่อไปเอาลูกโป่งวะ เนี่ย ถ้าไม่เอาอ่ะ เอาก็ได้วะแล้วมันก็ไปเพื่ออะไร เพื่ออะไรก่อน ถ้าไม่รับก็กลัวมันจะฆ่าเราอีก ไปซื้อของเลยมีอะไรซื้ออีกไหม อันนี้อ๋อนี่ไงถุงเมล็ดพันธุ์อ่ะซื้อซะอัปเกรดหน่อย ใส่ทีละเป็น10เยี่ยมโอเค อยากปลูกกระหล่ำนี่แหละปลูกได้เยอะดีปลูกไม่ใช่ปลูกได้เยอะดีปลูกได้ราคาดี โอเค เติมน้ำหน่อย เหี้ยมาอีกแล้ว วิ่งเข้าบ้านวิ่งเข้าบ้าน หลบ <laughs> หลบ แล้วน้ำก็หมดเฮ้ยตะเกียงจะหมดตะเกียงจะหมดตะเกียงจะหมด โอเคได้ขวดหนึ่งเว้ย โอเคมันไปยังวะ ต้องรอนไปอ่ะ ยังอยู่ ไปแล้วแหละไปแล้ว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  เอาไอ้เหี้ย คุณว่าไปแล้ว อะไรวะ โอ้ย แล้วเพลงมาอีกเกมนี้บอกตรงไม่ง่ายเหมือนกันเนี่ยแต่ก็สนุกดี เอ้ยต้องซ้อมมือหน่อยนะ โอเคเดี๋ยวไว้เรามาต่อกันใน part หน้าแล้วกันสำหรับวันนี้ก็ผมขอจบไปเพียงเท่านี้ก่อนถ้าคุณผู้ชมชอบก็อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไป สำหรับ part นี้สวัสดีครับ